ตรวจ Lipid Profile คืออะไร Lipid Profile เป็นการตรวจระดับไขมันในเลือด ประกอบด้วยการตรวจไขมัน 5 ตัว แต่ใบแสดงผลจะบอกค่าไขมันเพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้น คือ 1 คอเลสเตอรอล 2 ไตรกลีเซอไรด์ 3 ไขมันชนิดดี HDL 4 ไขมันชนิดไม่ดี LDL มีข้อสังเกตคำว่า Direct LDL คือการตรวจวิเคราะห์ LDL โดยตรง ไม่ใช่ผลที่ได้จากการคำนวณด้วยสูตร เพราะแลบบางที่ก็ใช้วิธีคำนวณ ซึ่งการคำนวณจะถูกต้องก็ต่อเมื่อไตรกลีเซอไรด์จะต้องไม่สูงเกินกว่า 400 หรือไม่ต่ำกว่า 50 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร สำหรับไขมันตัวสุดท้ายคือ VLDL จะเป็นค่าที่ได้จากการคำนวณ แลบส่วนมากจะไม่รายงานผลให้ ถ้าอยากได้ค่านี้ก็ต้องแจ้งขอผลเพิ่มเติม ฝากกดไลค์ติดตามปุ่มขวามือทั้งหมด พบกันคลิปถัดไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ